ประมาณนี้เนาะชี้แจงแถลงไขใครชี้โทษแบบเป็นอัดเป็นธรรมอาจารย์ยินดีแต่ใครชี้โทษแบบกิเลสตันหาเกียดกันฟาดกันมานั่งค่อนแขวกันไม่ดีพระจาสมบูรณ์เนี่ยเวลาท่านชี้โทษเนี่ยท่านพูดไปตามอัดตามรมไม่มีการมานั่งตําหนิย้อนหลังว่าทําไมเป็นแบบนี้มันพูดผิดสอนผิด ถ้าจะสมบูรณ์ไม่พูดถ้าพูดพระพูดแบบตรงไปตรงมาว่าอโยมอาจจะไปได้ยินได้ฟังอันนี้มาอันนี้ไม่ถูกต้องอแล้วก็พูดไปตามเหตุตามปัจจัยแต่บางคนเนี่ยโอ้โหค่อนแขวแบบหนักหนาสาหัสก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นไปมันเป็นลักษณะอุปนิสัยของแต่ละคนมันอาจจะเป็นสไตล์ในการสอนธรรมะไม่เป็นไรไม่มีปัญหา มีพยาบาลมาตำหนิ PE, อาจารย์ตำหนิไปเลยไม่เป็นไรอาจารย์พูดแล้วว่าอาจารย์พูดในมุมของวิบากรรมอาจารย์เห็นแล้วคลิปล่าสุดนี้ก็เห็นแล้วที่เขาออกมาตอบโต้ไม่ว่าอะไรอยากจะตอบโต้ก็ตอบโต้ไปอาจารย์ไม่มีประเด็นอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้อาฆ่าพยาบาลอยากจะทําอะไรสามารถทําได้หมดทุกคนมีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์แล้วอาจารย์ไม่ได้พูดว่าห้ามวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์อาจารย์ไม่เคยพูดอาจารย์บอกว่าวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ต้องรู้ชัดเรื่องว่าอาจารย์พูดอะไร อาจารย์พูดในเรื่องของมุมวิบากกรรมถ้าเขาไม่ยอมรับวิบากรรมทําอะไรไม่ได้ตามนั้นแล้วแต่เขาแต่สุดท้ายเขาต้องรับวิบากแน่นอนแล้วจะมาอ้างว่าจดจําไม่ได้ไม่รู้ไปจํามาแต่ตอนไหนทําให้คนเนี่ยต้องยอมรับเหมือนแบบว่าต้องยอมรับว่าต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองแล้วถ้าไม่ยอมรับชะตากรรมตัวเองแล้วตัวเองหนีชะตากรรมตัวเองพ้นไหมล่ะสุดท้ายก็ต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองอยู่ดี Anyways, แต่อาจารย์ไม่ได้ให้งอมืองงอเท้าในการยอมรับชะตากรรมของตัวเอง ให้เราสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันเพราะเขาฟังไม่รอบเพราะเขาฟังไม่เข้าใจเพราะเขาฟังไม่หมดในบริบทที่อาจารย์พูดตรงรู้ตรงนี้ตรงนั้นเขาจับประเด็นเดียวเรื่องว่าให้ยอมรับผลของการกระทําใช่อาจารย์พูดให้ยอมรับผลของการกระทําแต่ให้สร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันใหม่ด้วยไม่ใช่ว่าให้ดั้งรอคอยวิบากกรรมพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแบบนั้นเพราะเขาไม่เข้าใจศาสนาพุทธแล้วอาจารย์ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยเป็นคนพุทธหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็เห็นว่ากําลังบูชาเทพเทวาอยู่สุดท้ายก็ไปขวางผลประโยชน์ด้านความเชื่อของตัวเขาไม่ใช่ประโยชน์เรื่องเงินทองนะประโยชน์ด้านความเชื่อเพราะเขาศรัทธาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เขาไม่เข้าใจมุมนี้หรอกคนที่ยังศรัทธาในมุมนี้อยู่ยังอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบรรดาให้เทพเทวาโดนบรรดาให้เต็ประสบความสําเร็จเขาไม่มีทางเข้าใจในยอมรับในมุมขอ,ของวิบากกรรมเพราะเขาคิดว่าเทพเทวาเนี่ยจะสามารถโดนบรรดาวิบากกรรมให้ชีวิตเขาเนี่ยลอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างได้ หรือเทพเทวาเป็นคนลิขิตชีวิตเขาให้ประสบความสําเร็จหรืออ้างแต่ว่าทําแล้วสบายใจก็อ้างไปใครจะสบายใจในการเชื่อเทพเทวาก็สบายใจไปแค่นั้นเองไม่ได้มีใครว่าอะไรอยากสบายใจตามความเชื่อที่คุณเชื่อก็เชื่อไปอาจารย์ไม่สามารถไปห้ามความเชื่อใครได้ถูกต้องเลยอยากจะสบายใจเพราะไปไหว้เทพก็ไปสบายใจแต่สําหรับเราชาวพุทธที่เรียกตัวเองว่าชาวพุทธที่นับถือศรัทธานในพระพุทธเจ้า ให้เราสบายใจด้วยการยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างมันเป็นของมันเช่นนั่นเองเราต้องรับผลจากการกระทําของตัวเราเองจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามก็ต้องรับผลแต่ถ้าเราต้องการดําเนินคดีก็ดําเนินคดีไปตามเหตุตามผลไม่มีใครห้ามคุณไปบังคับไปดําเนินคดีแล้วไม่มีใครไปว่าว่าไอ้คนที่ตกพยาบาลหรือแล้วก็น้าแต่เนี่ยมันเป็นคนไม่ชัว่วอาจจะก็พูดว่ามันชัว่วอาจจะก็พูดว่ามันทําผิดทําพลาดอาจจะก็พูดว่ามันทําไม่ถูกต้อง อาจารย์ไม่ได้ไปด่าพยาบาลอาจารย์ไม่ได้ไปตำหนิพยาบาลว่าก็มันเป็นสันดาของเขาที่เป็นผู้จาแบบนั้นอาจารย์พูดว่าทุกคนอ้องรับผลจากการกระทําอาจารย์โดนด่าทุกวันนี้ก็ผลของการกระทําเราทําอาชีพทุกวันนี้ก็ผลของการกระทําเราโดนทําลายทําร้ายก็เพราะผลของการกระทํามันเป็นผลของการกระทําคือกรรมแต่มันมีกรรมเก่ากรรมใหม่ไงหน้าที่เราก็คือสร้างเหตุถ้าเรารู้สึกไม่เป็นธรรมไปแจ้งความร้องทุกข์เก่าเทิดดาเนินคดีต่อคนนั้นให้ถึงที่สุดตามความต้องการของเราแค่นั้นเอง มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัยใครดําเนินการสิ่งใดสร้างเหตุแบบใดย่อมได้รับผลจากการการะทํานั้นแค่นั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยซึ่งอาจารย์ไม่เข้าใจว่าเป็นประเด็นเรื่องอะไรอาจารย์พูดเรื่องของมุมวิบากกรรมไม่ได้ไปใส่ร้ายหรือไม่ได้ไปดูถูกหรือไม่ได้บอกว่าคนใดคนหนึ่งสมควรแกี่วการรับผลของการกระทํานั้นแต่มันเป็นผลของการกระทําจริงไหมล่ะจริงแล้วโดนจริงไหมล่ะก็โดนจริงไงและคําถามคือจะให้ยังไงจะตแล้วจะต้องยังไงอะ ก็นี่เมื่อมันโดนมันโดนจริงไหมล่ะกระโดนแล้วโดนไหมโดนแล้วโดนจริงจริงไหมโดนจริงจริงแล้วไม่เรียกว่าผลของการกระทําจะให้เรียกว่าอะไรแต่เขาไม่เข้าใจเรื่องผลของการกระทําในอดีตกับปัจจุบันแล้วอาจารย์ถามหน่อยคนเกิดมาพิการโทษใครอ่ะโทษใครได้ไหนดอกบอยแล้วจะถ้าไม่ยอมรับผลจะให้ทํำยังไงอ่ะอ้อร้องแรกกระชินมันจะเป็นกรรมเก่าได้ยังไงอย่างที่เขาพูดนะมันเป็นกรรมเก่าเราไม่ต้องรับผลจะต้องให้ก้มหน้าเรายอมรับชะตากรรมของตัวเองหรออ้าว แล้วเกิดมาพิ่การไม่ให้ยอมรับชะตากรรมของตัวเองแล้วจะให้ทําอะไรนั่งร้องไห้น้ําตาไหลทุกวันว่าใช้เกิดมาพิ่การอย่างนี้เหรอหรือต้องไปนั่งร้องไห้น้ำตาไหลว่าทำไมฉันต้องถูกตีทาไมให้ถูกต่อยทาไมต้องถูกต้องถูกตบก็โดนแล้วก็ไปแจ้งความดําเนินคดีต่อไปก็โดนแล้วก็ไปทําตามเหตุตามปัจจัยตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปร้องแรกแหกกระเชิงไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าจะคอเอาเรียกร้องในการที่คนเนี่ยอยากทำร้าย ซึ่งควรแก่การทำเลยนะเพราะการใช้ความรุนแรงในสังคมไม่ควรเกิดขึ้นอันนี้สมควรแก่การเรียกร้องพยาบาลทุกคนออกมาเรียกร้องอาจารย์เห็นด้วยเลยว่าอย่าใช้ความรุนแรงแก่พยาบาลแล้วอาจารย์ก็เรียกร้องในวันนั้นได้ฟังคลิปจบหรือเปล่าอาจารย์ก็มีการเรียกร้องในวันนั้นเหมือนกันว่าอย่าทํากับพยาบาลอย่าทํากับหมอแบบนั้นเลยเพราะเขาเนี่ยสละตัวเองในการช่วยดูแลคนป่วยคนไข้ามากมายเงินเดือนที่เขาได้รับเนี่ยมันก็น้อยกว่าเวลาที่เขาทํางาน บางทีมันอาจจะมีสมองเบอร์บ้างอารมณ์บัลลุดไปบ้างก็ต้องเข้าใจเขาเพราะเขาเนี่ยเสียสละตัวเองบุคลากรทางการแพทย์ปน้อยอาจารย์ก็พูดไม่ใช่ไม่พูดทําไมถึงไม่หยิบประเด็นนั้นมาพูดทําไมถึงหยิบประเด็นแรกมาพูดเพียงประเด็นเดียวอาจารย์พูดมุมแรกเรื่องของวิบากกรรมแต่หลังจากนั้นอาจารย์ก็พูดตบท้ายให้กําลังใจหมอพยาบาลและพูดได้สาว่าคนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจหมอพยาบาลด้วยว่าเขาเหนื่อยยากลําบากยังไง ทำไมไม่หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดบ้างล่ะทำไมพูดแต่มุมแรกมุมเดียวล่ะใช่หรือเปล่าก็เพราะว่าไม่เห็นกับอาจารย์ไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ไม่รู้ไปไม่เห็นด้วยกับอะไรฟังต้องฟังให้จบทั้งหมดอาจารย์ก็ขอเอาเพื่อพยาบาลกับหมอไม่ใช่ไม่ขอเอาใครมีคลิดว่าไปตัดลงหน่อยดิวะ เพราะว่ามันเป็นจวหัวคลิปไงคลิปแรกเนี่ยอาจารย์พูดท่อนแรกอาจารย์พูดเรื่องที่เขาโดนตกก่อนเพราะมันกาลังเป็นเหตุเป็นเหตุเป็นปัจจัยตอนนั้นแต่สุดท้ายอาจารย์ก็พูดเรื่องสุดท้ายว่า,าเราทุกคนต้องควรเนี่ยจึงเฉพาะตัวนั้นออกมาหน่อยตัดเฉพาะตัวนั้นออกมานีลองตัดหน่อยดิครรู้มีคลิปอบไปสา,ายเขาตัดเฉพาะตัวนั้นตัวเดียวไม่ต้องไปตัดตอนตอน้ตนลองดูดิเวลาคนเอาคลิปไปเอ็นประเด็นอย่างกูเห็นตัดจากตอนที่กูพูดตำหนิเนี่ยไม่พูดถึงตอนที่กูสรรเสริญอะ พุทธเจ้าพูดว่าอะไรติอย่างเดียวไม่สรรเสริญพุทธเจ้าไม่ให้ทําสรรเสริญอย่างเดียวไม่ติพุทธเจ้าไม่ทําต้องติด้วยสรรเสริญด้วยแล้วจะไม่ให้อาจารย์พูดติก่อนได้ยังไงมันก็ต้องพูดติไปตามเหตุตามปัจจัยก่อนแล้วจะยึดโยงจากคลิปนี้คลิปเดียวได้ยังไงคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์ก็มีดายคนที่มันเป็นเปนคนไข้ในการไปทําลายพยาบาลทําไมไม่พูดเรื่องคลิปนั้นบ้างละ่ะว่าดายก็ติคนไข้แต่มันเป็นแค่บางช่วงบางตอนไงประเด็นนะ มันเล่นฟังคลิปเดียวมันก็ด่าอาจารย์เลยวิาพากษ์วิจารณ์เลยทําไมไม่ไปฟังคลิปอื่นละ่ะที่เราพูดถึงไอ้คนที่มันทําลายพยาบาลก็มีไอ้เออไอ้ไปด่าคนนั้นก็มีทําไมไม่พูดถึงตรงนั้นบ้างวะมันมาจับประเด็นเดียวเนี่ยงงมากเลยมันฟังไม่ได้รอบแต่อาจารย์ต้องพูดทุกมุมทุกประเด็นแต่อาจจะไม่ได้พูดในครั้งเดียวกันมันไม่ได้มีเวลาพูดถึงอย่างเขาทำเขาอาจเป็นคลิปเขาก็สามารถเตรียมตัวแต่อาจารย์ตอบไฟ์สดอาจารย์ตอบอะไรในขณะที่จะรยกำลังบรรยายทำอยู่ ไปบรรยายที่หนึ่งเขาถามเราก็พูดเบอร์หนึ่งไปบรรยายที่หนึ่งเขาถามล้วก็พูดอีกมุมหนึ่งมันจะมาพูดมุมเดียวกันทุกมุมนทุกครั้งมาไม่ได้แต่เวลาเขาทาคลิปเขาไม่ได้มานั่งทําคลิปไลฟ์สดแบบอาจารย์เขาไม่ได้พูดสดสดแบบอาจารย์เขาทําคลิปตัดไปตัดมาดูแล้วตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกแต่อาจารย์นั่งตอบคําถามในหอประชุมดังนั้นการพูดอาจารย์บางทีการพูดครั้งนี้อาจารย์ก็พูดหนึ่งครั้ง<ๆ>ไปพูดอีกครั้งหนึ่งก็พูดอีกหนึ่ง<ๆ>ครั้งครั้งหนึ่งอาจจะพูดถึงคนตกพยาบาลอีกครั้งงงนึึอาาาจจะพพูดถยบล อีกครั้งหนึ่งอาจารย์กำลังพูดชมเชยแล้วในวันนั้นที่อาจารย์พูดหมอกับพยาบาลเต็มห้องประชุมไม่เห็นมีใครเดือดร้อนนั่นโรงพยาบาลศิริราชนะเพราะอะไรเพราะเขาฟังอาจารย์ตั้งแต่ต้นยันจบวันนั้นที่คลิปที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยที่เขาเอาอาจารย์เป็นพระวิจารณ์มันเป็นคลิปที่อาจารย์พูดที่ไหนโรงพยาบาลศริลาชแล้วหมอกับพยาบาลนั่งเต็มระดับผู้อำนวยการระดับผอ,อ ระดับเท่านั้นเลยผู้บริหารโรงพยาบาลศรีาดมานั่งฟังกันนะแล้วพยาบาลก็นั่งอยู่หมอก็มีนั่งอยู่บุคลากรทางการแพทย์หลายคนก็นั่งอยู่ <c oughs> เขาไม่เห็นมีใครเป็นประเด็นอะไรอาจารย์ก็ยังงงอยู่ทุกคนก็นั่งฟังด้วยความตั้งใจแล้วตุดสุดท้ายอาจารย์ก็ปิดท้ายอย่างดีพูดในมุมที่ดีให้ทุกคนเนี่ยให้กําลังใจให้เห็นใจกับหมอกับพยาบาลที่บางทีเขาอาจจะพูดจารุนแรงบ้างแล้วอาจารย์ตําหนิทั้งสองฝ่าย แล้วอาจารย์ก็พูดยืนยันว่าอาจารย์ไม่ได้พูดในกรณีเฉพาะพยาบาลคนนี้เราก็มีการอธิบายขยายความว่ามันเกิดจากการสะสมของแต่ละคนแต่ละคนเคยเจอพยาบาลมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางคนเจอพยาบาลดีบางคนเจอพยาบาลไม่าาดีหลายคนก็ให้ความเห็นว่าหลายโรงพยาบาลเสียชเดียดีมากเลยพยาบาลให้กําลังใจดีมากดูแลดีมากแต่บางคนก็เจอมุมของพยาบาลไม่ดีว่าดูด่าว่ากาตำหนิตีติงอะไรไม่หน่ามุ้ยหน้าขมวดคิ้วขมวดมันก็พูดกันคนละมุมสองมุม ซึ่งอาจารย์ก็ติทั้งสองมุมจะให้ผูสรรเสริญคนเดียวเหรอจะให้สรรเสริญแต่พยาบาลไม่ให้ติเลยเหรอก็ในเมื่อมันมีมุมที่ติก็ต้องติในเมื่อมีมุมที่มาสัรเสริญก็ต้องสรรเสริญอาจารย์จึงพูดทั้งสองมุมอาจารย์ไม่สามารถไม่ไม่สามารถถ้าอาจารย์ติพยาบาลคนที่เข้าข้างพยาบาลก็ด่าอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไม่ตีพยาบาลคนที่เขาคนที่คนที่เขาโดนพยาบาลทําร้ายมาในบางส่วนบางกลุ่มเขาก็จะบอกว่าทำไมอาจารย์เข้าข้างแต่พยาบาลไม่เห็นเข้าข้างคนไข้ที่โดนพยาบาลด่าเลยแล้วจะให้อาจารย์อยู่ตรงไหนคําถามดังนั้นมันต้องติด้วยสรรเสริญด้วยเราต้องตําหนิตีติตามทําพยาบาลไม่ดีมีไหมมีมีเยอะไหมมีเยอะด้วยก็ต้องพูดจริงๆอาจารย์เองกับตัวเองก็เคยเจอไม่ใช่ไม่เคยเจอปัจจุบันนี้ยังมีไหมก็ยังมี แต่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเตือนให้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมก็มีเหมือนกันและมีเยอะขึ้นด้วยไม่ใช่ไม่เยอะมันมีเยอะมากในสังคมเราทุกวันนี้พยาบาลดีขึ้นเยอะมากแล้วพยาบาลที่ยังไม่ดีขึ้นก็ไม่สามารถปรับตัวเองได้มีไหมมีเราต้องไม่ลืมพยาบาลก็เป็นกิเลสก็มีกิเลสทุกคนมันเจอกันเท่านั้นแต่วันหนึ่งเขาสะสมประสบการณ์ตัวเนี้ย มาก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 เขาวันหนึ่งเขาไปเจอคนหนึ่งทํากับเขาเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ทากับเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเกิดความกดดันไงนแลวในขณะที่ภาวะเขาอาจจะเป็นห่วงคนไข้มีภาวะของความป่วยไขย้หรือเป็นห่วงครอบคราาัวญาติสารหิตไปคุยการสื่อสารกันไม่ดีมันเกิดการสะสมในใจมานานเขาก็เลยเกิดการทําร้ายประทุษร้ายด้วยการอะไรอารมโมโหเกิดขึ้นมันก็มีไม่ใช่ไม่มีแล้วเราถามอาจารย์ถามแล้วคลิปวิดีโอที่หมอพยาบาลทําร้ายคนไข้มีไหมมันก็มีไม่ใช่เหรอ คนไข้ทําร้ายพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก็มีในสังคมให้เห็นเป็นประจำแล้วบุคลากรทางการแพทย์ทาร้ายคนไข้ในโรงพยาบาลในคลิปดีโอก็มีเห็นเป็นประจำมันไม่มีเหรอมีก็ในเมื่อมันมีในช่วงเวลาที่พยาบาลหมอทําร้ายคนไอคนไอบุคลากรทางการแพทย์ทําร้ายคนไข้เป็นไงคนก็ออกมาด่ามหมอพยาบาลในขณะนั้นมีใครออกมาคอเอาไหมไม่มีใครกล้าเพราะอะไรกระแสมันแรง ก็ไม <S an> ่มีใครกล้าด่าในขณะนั้นเพราะอะไรกระแสมาแรงมากไหนอะในช่วงเวลาที่หมอที่บุคลากรทางการแพทย์ทำร้ายคนไข้ไม่เห็นมีพยาบาลหรือหมอคนใดออกมาพูดเรื่องนี้เลยว่ามาปกป้องหมอหับพยาบาลก็ไม่มีใช่ไหมล่ะก็ต้องตาหนิถูกต้องไหมในเวลาที่เขาทําผิดเราต้องตําหนิแต่เวลาที่เขาทําถูกเราต้องสรรเสริญถูกต้องไหมแต่ในขณะนั้นเราก็ต้องให้กําลังใจบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ดีๆมีเยอะแยะก็ควรแต่การให้กําลังใจก็ต้องให้กําลังใจไปตามเหตุตามปัจจัย สิ่งที่อาจารย์พยายามสื่อสารเวลาคนฟังต้องไปฟังในทุกจุดที่อาจารย์พูดไม่ใช่ฟังจุดในจุดเดียวแต่อาจารย์บรรยายทำมีเวลาหนึ่งชั่วโมงจะให้อาจารย์พูดเรื่องเดียวไปตลอดทั้งชั่วโมงเหรอมนไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่หัวข้อในวันนั้นแต่แค่มีคนตั้งคําถามและจะให้อาจารย์ตอบคําถามทุกอย่างอย่างรอบข้อจะต้องชมด้วยสรรเสริญด้วยในครั้งเดียวกันมันเป็นานะที่เป็นไปไม่ได้ต้องดูบริบทให้ครบถ้วนอาจารย์อยู่ตรงกลาง ทั้งตำหนิทั้งสันเสริญคู่กันไปไม่ใช่ทําอย่างเดียวคือตาหนิอย่างเดียวไม่ใช่ต้องเข้าใจในมุมนี้ให้ได้ถ้าเข้าใจไม่ได้ตามแต่เลยแล้วแต่เพราะถือว่าอาจารย์พูดแล้วอาจารย์ไม่สามารถแก้ไขทุกคนได้อาจารย์กลับมาแก้ไขด้วยตัวเองดีกว่าง่ายง่ายถ้าอาจารย์พูดผิดพูดไม่ถูกต้องเกิดความเดือดร้อนอใจกับใครก็ต้องขอโทษด,ด้วยแต่อาจารย์จะพูดต่อไปแค่นั้นเลย แล้วอาจารย์พูดทุกอย่างทุกมุมพยายามพูดครบทุกอย่างโดยเฉพาะประเด็นทางสังคมอาจารย์จะพูดจะวิพากอะไรอาจารย์จะระมัดระวังอย่างยิ่งดังนั้นถ้าเข้าใจไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้และสุดท้ายการที่เขาโดนตอบสมมุติอาจารย์ไม่ได้ก้าวล่วงต่อพยาบาลคนนั้นซึ่งอาจารย์พูดแล้วว่าเขาไม่ควรเกิดการโดนแบบนั้นแต่คําถามเป็นผลจากกรรมของเขาไหมเป็นวิบากกรรมของเขาไหมและจะให้ตอบว่าอะไรถ้าไม่ใช่วิบาก สุดท้ายมันก็เป็นวิบากของพยาบาลคนนั้นอยู่ดีใครจะทําอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเพราะกรรมเขาบอกว่าไม่ใช่ก็แสดงว่าเขาไม่ใช่คนพุทธเพราะอะไรเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะกรรมเขาเป็นหมอเป็นพยาบาลได้ก็เพราะกรรมคนนี้เป็นหมอเป็นพยาบาลได้ก็เพราะกรรมคนที่โดนตบเขาทําอาชีพอะไรเป็นพยาบาลแล้วพยาบาลที่เขาเป็นได้ก็เพราะอะไร,รก็เพราะกรรมกรรมคือการกระทําแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจคําว่าการกระทํา แล้วการกระทํามันมีอะไรการกระทําในอดีตการกระทําในปัจจุบันการกระทาในอนาคตปัจจุบันนี้ส่งผลจะอะไรบ้างการกระทําในอดีตก็ส่งผลได้การกระทาในปัจจุบันก็ส่งผลได้ใครจะรู้ว่าเข้าไปประมาณในกรรมได้เหรอเขาจึงรู้ได้ว่ามันไม่ใช่แค่นี้เลยง่ายๆประเด็นง่ายๆมีอยู่แค่นี้เลยแต่ในเมื่อไม่เข้าใจก็ตามนั้นถ้าอาจารย์ทําให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ใครอาจารย์ก็ขออาภายัยขอโทษในโอกาสนี้ด้วยแต่สิ่งที่อาจารย์พูดไม่ผิด ตรวจสอบได้ไม่มีอะไรผิดเลยแม้แต่ประการเดียวถูกต้องทุกอย่างแต่อยู่ที่จะรับได้หรือรับไม่ได้แค่นั้นใครรับได้ก็อนุโมทนาสาธุด้วยใครรับไม่ได้ก็ทนทุกทรมานกับการรับไม่ได้นั้นต่อไปแค่นั้นอาจาร,รย์ยืนยันประเด็นนี้ไม่ผิดถ้าประเด็นไหนอาจารย์ผิดอาจาร,รย์จะยอมรับว่าอาจารย์พูดผิดถ้าประเด็นไหนอาจาร,รย์พูดไม่ผิดอาจาร,รย์จะไม่ยอมรับว่าเตีงพูดผิดฝากตัดคลิปนี้ไปด้วย